เขาอยากจะบอกอะไรเป็นข้อความจากคนเก่าๆนะคะ ที่เราไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันไปแล้ว ลองมาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้นะคะ การทำนายเป็นแบบโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับพลังงานดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจ อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสนะ ลองมาฟังข้อความที่เขาอยากจะบอกณเวลานี้นะ ใบแรก สามถ้วย จริงๆไพ่สามถ้วยอ่ะเป็นบรรยากาศที่แบบกำลังเฉลิมฉลองนะคะ ด้วยความสุขแล้วก็ด้วยความกลมเกลียว ความปลองดอง บรรยากาศสบายๆแบบเพื่อน ข้อความแรกที่เขาอยากจะสื่อสารก็คือ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะ ที่เรากับเขาเคยมีกัน คิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาที่เรากับเขาเคยไปทานข้าวด้วยกัน เคยไปปาร์ตี้สังสรรค์ หรือช่วงเวลาวันสำคัญต่างๆ ที่เรากับเขาอ่ะเคยใช้เวลาร่วมกัน คิดถึงแล้วมันก็มีความสุขอ่ะ แล้วดูเหมือนว่าเขาอยากที่จะกลับมาใช้เวลาเหล่านั้นร่วมกับเรา บางกรณีก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นแฟนกันได้จริงๆอ่ะ อยากจะรู้ว่าเราอ่ะกับเขาสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ นี่คือความรู้สึกเขานะ สิบดาบ พลังงานของความเจ็บปวดนะคะ พลังงานของความรู้สึกว่าหลายเรื่องมันทับถมลงมาที่ร่างกายของเขาเกินกว่าที่เขาจะรับไหว สิ่งที่เห็นในตอนนี้ก็คือ เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจจะคิดว่าคุณเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว แต่นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะแสดงให้คุณเห็นว่าเขาก็เจ็บไม่แพ้คุณ ไม่ว่าในความสัมพันธ์นั้นน่ะ คุณกับเขาจะมีปัญหาอะไร บางคู่อาจจะมีในเรื่องของคำพูดรุนแรง ทำร้ายจิตใจกันซ้ำๆ หรือบางทีมีในเรื่องของการนอกใจกันแทงข้างหลังกัน ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายเจ็บ แต่เขาก็อยากให้รู้ว่าเขาก็เจ็บไม่แพ้คุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอะไม่เป็นไร น่าจะอยู่ได้ดี นั่นเป็นสิ่งที่คุณคิดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาอยากจะส่งไพ่สิบดาบใบนี้มาแสดงให้คุณเห็นว่าสถานการณ์ของเขาตอนนี้ เขาก็เสียใจเช่นกัน และเขามั่นใจว่าไม่ได้เสียใจน้อยไปกว่าคุณเลยนะ ราชาดาบ บรรยากาศของเขาตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง เขาเป็นคนที่เย็นชา ไม่ได้รู้สึกอะไร นั่นคือสิ่งที่เขาแสดงออก energy ของคนคนนี้ในรูปภาพเนี่ยแสดงออกถึงความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวนะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาอ่ะได้ซ่อนความอ่อนแอไว้ข้างในนะคะ The Moon คิดถึงนะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะ มันรู้สึกเหงา มันว้าเหว่ยังไงไม่รู้ ความรู้สึกของเขาอ่ะ เห็นไหมคะ Energy จะมีแบบ เอ่อ น้ำตาไหลลงมานิดๆ อะไรประมาณนั้น มันเป็นบรรยากาศแบบเหงาๆอ่ะ แล้วก็โดดเดี่ยวว้าเหว่อ้างว้าง รู้สึกว่ามา มาเสียใจอ่ะ มาสำนึกได้ในวันที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะ นะคะ ในช่วงเวลาที่มีอ่ะ อาจจะไม่ได้เห็นค่า แต่พอเสียคุณไปแล้วอ่ะ ถึงได้เข้าใจว่าความเหงาความโดดเดี่ยวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เวลาค่ำคืนนะคะ ก่อนนอนอ่ะ จะเป็นช่วงที่เขาอ่ะคิดถึงคุณหนักมาก จะนอนก็นอนไม่หลับ บางคืนก็หลับไปทั้งน้ำตานะคะ อารมณ์แบบมาเห็นค่าเราอ่ะ ในวันที่ไม่มีเราแล้ว อยากกลับมานะ สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง การยินดีนะคะ การออกไปผจญภัยหรือเดินทางไปด้วยกัน แต่ energy ก็คือไปด้วยความรัก ไปด้วยความสุข ไปกันเป็นแบบคู่ เขาอยากกลับมาค่ะ ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ตอนนี้เขารู้ใจแล้วว่า เขาอยากเดินทางไปกับคุณ ในทุกๆที่ ถ้ามีคุณอยู่ด้วย เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกมั่นคง แล้วก็รู้สึกปลอดภัย แปดดาบ บางคู่นี่มีการบล็อกกันไปหรือเปล่านะคะ มีในเรื่องของการบล็อก มีในเรื่องของการปิดกั้น แต่บางกรณีถ้าไม่ได้บล็อกก็จะเป็นในเรื่องของการที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะ สภาวะของเขาตอนนี้เหมือนคนที่แบบมืดแปดด้านไปหมด จะเดินไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ จะเดินกลับไปหันหลังกลับมาก็กลับไม่ได้ เขาไม่รู้จะทำยังไงอะ เหมือนเขาหาทางออกไม่ได้อะค่ะ ความรู้สึกของเขานะเวลานี้นะคะ เหมือนจมอยู่กับปัญหาตรงเนี้ยไพ่ราชินีถ้วย คนคนนี้ เขายังเต็มไปด้วยความรักนะคะ แล้วก็เขาชอบมาสอดส่องดูคุณ เวลาที่เขามาส่องอ่ะ เขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุขนะ การส่องของเขาอะส่องด้วยความรัก แล้วก็ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ยังรักแหละ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะไปไหน ยังอยากที่จะกลับมา แต่ก็ยังมีความสับสนอยู่ในใจ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไพ่ใบนี้มันมีความกังวลนะ แล้วก็มีความอ่อนไหวอ่อนแอ เมื่อเทียบกับ อ่า เมื่อรวมกับไพ่แปดดาบก็คือ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง จะเดินหน้าไปจากคุณก็เดินหน้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆ นะคะ ไอ้ครั้นจะกลับไปก็ไม่รู้จะกลับมายังไง ไม่กล้า ไพ่เดอะมูนเป็นไพ่ที่บอกว่าไม่กล้าด้วยแหละนะ ความรู้สึกของเขา อืม ใบต่อมานะคะ ในตอนนี้ ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงอะ เขารู้แล้วว่าการที่เขาไปอย่างโดดเดี่ยวอะ มันอาจจะมีความสุขตรงที่ว่ามันสบายใจ มันคล่องตัว มันอิสระ แต่คุณเห็นไหมคะว่า ถึงแม้เขา เขาจะอิสระ แต่บรรยากาศรอบๆมันก็ดูเวิ้งว้าง มันดูเหงา มันดูอ้างว้างอะ อารมณ์แบบคนคนนี้เขาก็อยากที่จะเป็นอิสระนะ อยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ ซึ่งเขาชอบด้วยแหละที่ได้เป็นอิสระแบบเนี้ย แต่บรรยากาศรอบๆคือมันไม่มีผู้คน มันไม่มีใคร เหมือนไพ่จะสื่อว่ามัน มันเต็มไปด้วยอิสระ มันมีความสุขก็จริง แต่บางอารมณ์อ่ะ มันก็รู้สึกมันเหงา โดยเฉพาะเวลากลางคืน กลางวันนี้ไม่เท่าไหร่มีแสงแดดเป็นเพื่อน แต่พอตกกลางคืนน่ะ อากาศมันหนาวเย็นน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะ มันอ้างว้างจริงๆนะ คิดถึง อยากติดต่อกลับมา แต่ไม่รู้ว่าคุณจะยังอยากคุยกับเขาไหม เขามีความไม่มั่นใจนะคะ มีความไม่มั่นใจ มีความลังเล ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก เพราะว่ากลัวว่าคุณจะไม่เปิดใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้ได้แต่นั่งอยู่นิ่งๆนะคะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย พลังงานของคนที่สับสนนะคะ สับสนลังเล จะไปซ้ายก็ไม่ไป จะไปขวาก็ไม่ไป ไม่รู้จะทำยังไง ก็นั่งมันอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยแหละ ลอยอยู่ในอากาศไปนะคะ เขากำลังชั่งใจอยู่ และการตัดสินใจครั้งนี้เขาต้องใช้เหตุและผลมากมาย เพราะว่าเขาต้องการให้การตัดสินใจของเขาครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เขาไม่อยากที่จะทำผิดพลาดอีกแล้ว ถ้าเขาเคยทำผิดต่อคุณ ตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ว และอยากที่จะกลับมาขอโทษ อยากที่จะกลับมารับโทษ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดต่อคุณน่ะ มันเหมือนตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่ต้องใช้เหตุผล รวบรวมเหตุผลในการพิจารณานะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าไพ่สอง สองดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ลังเล ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนนะคะ ตอนนี้เขาพยายามรวบรวมความเข้มแข็ง รวบรวมความกล้านะคะ ที่ ที่จะทำอะไรบางอย่าง และการทำครั้งนี้ ตัดสินใจครั้งนี้ เขาอยากให้มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของเขา ไม่อยากจะพลาดอะไรอีกแล้ว ที่ผ่านมาเขารู้ดีว่าเขาเป็นคนที่อาจจะนำปัญหามากมายเข้ามาให้เรานะคะ เนื่องจากมันมีไพ่สำนึกผิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขามีบุคคลอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันวุ่นวายนะคะ บุคคลอื่นก็มีทั้งมือที่สาม หรือมาในรูปแบบเพื่อนพี่น้องสังคมรอบข้างก็ได้ หรือบางกรณีก็มีในเรื่องเขาใช้อารมณ์นะคะ ใช้อารมณ์หรือเอาชนะกันนะคะ เขาไม่อยากที่จะให้การตัดสินใจครั้งนี้นำไปสู่ปัญหาเหล่านั้นอีก แน่นอนนะคะ The Sun เขาเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดี เขากำลังคิดในเรื่องที่จะติดต่อกลับมา นี่คือข้อความจากเขา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ ขอบคุณค่ะ